สวัสดีครับ ผม It Overtrade นะครับ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆ จัดเรียงคู่เงินตาม alphabet อย่างง่ายนะครับ มันจะมี สอง วิธีครับ วิธีแรกก็คือให้เราไปที่ดินสอนะครับ กดที่ดินสอแล้วก็เรียงตามตัวอักษร อย่างนี้ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ ก็ผมว่าวิธีนี้ค่อนข้างช้านะครับ กับอีกหนึ่งวิธีก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่คู่ เอ แคด นะครับ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับ แล้วก็เปิดกราฟขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ราคาเหมือนเดิม แล้วไปที่ดินสอครับ จากนั้นลบคู่เงินทั้งหมดที่มีนะครับ มันจะลบคู่ เอ แคด ไม่ได้คู่เดียว ลบคู่เงินทั้งหมดที่มี เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดที่ดินสออีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะโชว์อย่างนี้ แล้วก็ไปที่บวกคู่เงินครับ แล้วก็ add คู่เงินใหม่เข้าไปนะครับ มันจะเรียงตามที่เรา add ไป เพิ่ม A ฟังเข้าไป เอ จี เอ เจ นะครับ เอ เอ็น นะครับ เอ ยู cat ฟัง cat J ฟัง J อี เอ E cat E ฟัง E G E J E N E U G A G cat G ฟัง G J G N G U N cat N J N U และสุดท้ายก็จะเป็นคู่ที่ฮิตฮอตกันนะครับ ก็เป็นคู่ทองนั่นเองนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น คราวนี้ก็จะได้ค่าเงินนะครับ ที่เรียงตาม alphabet เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ Overtrade ยังมีสตินะครับ สวัสดีครับ